สวัสดีครับวันนี้ครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 5 นะครับ หน้า 24 นะครับ โอเค เนื่องด้วยเวลาเรียนที่เรากระชับนะครับ แล้วครูก็อยากให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดเองนะครับ ครูก็เลยต้องมาเฉลยอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดข้อไหนนักเรียนมีปัญหาหรือว่าสงสัยก็สามารถแชทมาถามในไลน์ได้นะครับ
มาก็ได้
โอเคครับ เขาบอกว่าจงหาผลลัพธ์ในแต่ละข้อต่อไปนี้นะครับ ให้อยู่ในรูปของ a บวก bi
อันนี้มันเป็น
นะครับ
อะไร
ก็จะเห็นว่ารูปของ a บวก bi นี้มันอยู่ในรูปของเศษส่วนเนาะ แล้วก็ทำยังไงครับที่เราเรียนมาแล้วในห้องครับ คูณ conjugate นะครับ
ไม่ใช่อย่าให้หนี
conjugate ของตัวส่วนคือเท่าไหร่ครับ คือ
นั่นแหละ
5 ลบ
ไม่ก็ได้
8i แบบนี้นะครับ ข้างบนก็เป็น 5 ลบ 8i
เขียนเลย
นักเรียนก็ค่อยๆคูณนะครับ แบบนี้
ใช่
หลังจากนั้นนะครับ ก็จะกลายเป็น ข้างบนครับ ไม่มีอะไรมากเลย
ยาก
ข้างบนก็จะกลายเป็น
มันยากนะ
5 ลบ
เชื่อได้
8i ส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็น
ฟัง
5กำลัง2 บวกด้วย
ผัก หนัก 3ส่วน10กิโล
8กำลัง 2นะครับ เท่ากับ
สับปะรดหนัก6ส่วน10กิโลลานหนัก 5ส่วน10กิโล
5 ลบ 8i ส่วนด้วย
ลองตอบสิ จากข้อมูลผักและสับปะรดรวมกันหนักต่อลานเท่าไหร่
25 บวกด้วย 64 นะครับ ก็ operation ให้มันเสร็จก็เป็น 5 ลบ
ไม่ตอบได้ดิ ไม่ร้อน
8i
เกินขั้นนี้มาแล้ว
ส่วนด้วย
ไม่เขียนไม่ใช่
89 นะครับ
แค่แบบไม่ใช่กลางนะ
ดังนั้น
ไม่ใช่กลาง
ตัวนี้ตอบนะครับอยู่ในเราก็เขียนอีกก็ได้ครับ เพราะมันอยู่ในรูปของ a บวก bi เนาะ ก็กลายเป็น 5 ส่วนด้วย
เด็กๆต้องเขียนเด็กที่ไม่ให้
89 ลบด้วย 8i ส่วนด้วย 89 นะครับ
คนก็ต้อง เด็กชายกำลังอาบน้ำ
เสร็จแล้วข้อที่ 1 ครับ เอ้ย ข้อที่ 2 ครับ
เชื่อนะแต่ได้เขียนเองนะดูนะให้ลอกนะ
โอเคนะ
เอาอยู่
ข้อที่ 2 ครับ เหมือนกันเลย เราก็ดูตัวส่วนนะครับ สัญยุคของตัวส่วนเนาะ
ใช่
ตึงนะครับ 5 ลบ 6i
อันนี้คือเขียนไม่พอถ้าเกิดเธอเขียนพอเธอก็มาเขียนต่อเลย
นะครับข้างบนก็จะกลายเป็น
ชายกำลัง
5 ลบ
อันนี้ใส่ลานนะ
6i เท่ากับ อันนี้เราสามารถกระจายเข้าไปได้นะครับ
ชายกำลังอาบน้ำ 10
ก็จะกลายเป็น 35 ลบ
6
7 6 42 i
5 อะไรอ่ะเด็กชายกำลังอาอาอา
นะครับ ส่วนด้วยครับ 25
เด็กชายกำลังอา
บวกด้วย 36 เท่ากับ
อาบน้ำ จริงค่ะ
35 ลบ 42i
ไม่ใช่ลบคำว่าอา
ส่วนด้วยเท่าไหร่นะครับ ส่วนด้วย 61
9
ปรับฟอร์มให้อยู่ในรูปของ a บวก bi เนาะ ก็จะกลายเป็น 35 ส่วน 61
3 2 1 สลึงหน่เวเรา
ลบด้วย 42 ส่วน
เสร็จสิ้น
61 นะครับ i แบบนี้
ที่อ่านทั้งหมดแล้วใช่ไหม
โอเค
ที่ดูการ์ตูนรอไม่
นี่คือข้อที่ 3 นะครับ
ฉันห้องเรา
ข้อที่ 4 ครับ
ไม่ใช่การ์ตูนเราก็ได้ของจริงนะเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ห้องเราไม่
เหมือนกันเลย อันนี้คือ
นั่นมันบทของฉัน
2 บวก
ฮ่า
5i
ด้วยการ์ตูนต่อก็ได้นะแต่ว่าเอาของ
ส่วนด้วย โอ้ไม่ใช่สิครับ ข้างบนก็ต้องคูณด้วย2บวก 5i เหมือนกันนะครับ
หน้าที่11
เมื่อกี้นี่ครู
นะครับ
ชื่อ
9 9 2
โอเคนะครับ
9 2 9 2 จะรู้ไหมว่าหนูแดงเป็นคนอย่างไร
อันนี้ให้กระจายเข้าไป
ไม่เข้าเขียนหนังสือว่า
ลบ 6 ลบ
หนูแดงน่ารักรู้จักแบ่งปันสิ่งของให้กัน
15i ส่วนด้วย
เพื่อนมัน
4 บวก
ซื่อใจ ซึ้งใจ
25 ครับ
หนูแดงเป็นคนอย่างไร
เท่ากับ ลบ 6 ส่วนด้วย
เอื้อเฟื้อเมตตา
29 ลบด้วย 15 ส่วน 25 นะครับ ถ้ามันตัดทอนได้ก็ตัดนะครับ หรือว่าจะมันตัดไม่ได้ครับ เป็น 29 นะครับ โอเค ตอบแล้วนะครับ เท่านี้แหละ
อะไร
นะครับ
ก็ได้
มาดูข้อ 5 ครับ
มัน
ข้อ 5 ครับ conjugate ของเขาคืออะไรครับ ก็เราก็คูณ
มีอะไร
i คูณลบ i นะครับ ทั้งเศษทั้งส่วน จริงๆคูณ i ก็ได้นะครับ
ที่เป็น ฝั่งใดใด
อันนี้กระจายเข้าไปครับ ฟึ้ง ฟึ้ง
ที่
ข้างล่าง
ใด
ข้างบนนะครับเป็น 21i
หกลง
นะครับ บวก
อะไร
7
เราไม่ทำ
นะครับ ข้างล่างได้ 1 ครับ
อะไรนอกเขาบอกว่าหนูเป็นสีแดง
อันนี้ครูคิดในใจนะครับ ก็จะกลายเป็น 7 บวก ไม่ใช่สิครับ ต้องเป็นลบ เอาใหม่ ไม่ใช่นะครับ ลบครับ ลบ 21i ครับ อันนี้ถูกแล้ว ข้อ 6 ครับ
ใครฉันขอเลือก
ทีนี้ ครูจะถ้าเกิดมันไม่
แนะนำตัว
ข้างล่างเนี่ย มันไม่ได้อยู่รูปของรูป a บวก bi เนาะ เราก็คูณตัวมันเองซ้ำนะครับ หรือว่าจะคูณเฉพาะ i ก็ได้ครับ
อืม
งั้นครูคูณ
ไป
ครูต้องการจะให้ i หายครับ
หา ห้อง
ครูจะคูณ i ทั้งเศษทั้งส่วน
อืม อืม
ข้างล่างนะครับ เหลือลบ3เพราะว่า i คูณ i เป็นลบ 1 ข้างบนเป็น
ยา อืม
10i
ใน
ลบ9
อืม
โอเค
ก็ไปนะ
เท่ากับนะครับ
ไอ
จัดฟอร์มครับ
จะ
ลบ
วัน
9ส่วนลบ3บวกด้วย 10i ส่วนลบ3โอเค ข้างหน้าฮะ ตัดเลยครับ ลบตัดลบไป เหลือ 3ลบ
ไปไหน วันนี้หมดอะไรหรอ
10i ส่วน3ครับ แบบนี้ก็ได้
กำลังเตรียมทำเป็น
ข้อ 7 ครับ
ประจำวัน
ข้อ 7 เนาะ
ย กระดับ
เราจะหารก็ได้นะครับ หรือจะคูณสัญยุกต์ก็ได้
ส่วน ย้าย
ครูขออนุญาตคูณสัญยุกต์ไปดีกว่านะครับ ไหนๆเราก็เรียนเรื่องนี้ไปแล้ว
ถังขยะไปทิ้ง ที่โรง
ถ้าเกิดใครจำสูตรการหารได้ก็สบายครับ
ไปอยู่ในห้องตัวเอง
ฟึ้ง กลายเป็น ข้างล่างนะครับ เป็น 4 บวก 16 ข้างบนนะครับ
เร็วสิเพชรมาทำต่อ
คูณกระจาย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
8 ลบ 16i
อาปับเสือปะปิอาปับเสือปะปิ
อีกตัวนึงครับ ลบ3 คูณกระจายเข้ามา
อะไร
ลบ3 กลายเป็นลบ 6i
โอ้คนหนึ่ง
แล้วก็บวก 12
มาด้วย
โอเค
ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
บวก 12i กำลัง2
ใช่แล้ว หมดหรือยัง มานี่คะ
นะครับ ก็จะกลายเป็นลบ8ลบ12นะครับลบ 22i ส่วนด้วย 20นะครับจัดฟอร์มอีกนิดหน่อยเป็นลบ4ลบ 22i
ไปที่ทะเล
อันนี้ส่วน 20อันนี้ส่วน
ต้องไปที่ทะเล
20
เติมสิ
เราจะตอบก็ได้นะครับหรือว่าเราจะตัดก่อนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็เป็นลบ1ส่วน5ลบด้วย
อืม
11ส่วน10นะครับ i แล้วข้อสุดท้ายนะครับ
ไปเธอได้ไหม
ข้อสุดท้ายครับ
โอเคแม่จ๋า อันนี้ที่ เราไม่ถึงแล้ว
1บวก 5i คูณด้วย1ลบ1บวก
ก็
5i
อันนี้ก็เด็ก
นะครับ ตามที่เรียนมา ข้างล่างนะครับ
เอาเป็น
เป็น1กำลัง2บวกด้วย5กำลัง2อันนี้คูณกระจายเข้ามาครับ
ทำยังไง
กลายเป็น6บวก 30i
อันนี้อ่านว่าอะไร
4i คูณเข้ามาครับ กลายเป็นบวก 4i
อันนี้ทำยังไง
แล้วก็บวก 20i กำลัง2
ทำยังไง
ก็จะกลายเป็น6ลบ20บวก 34i ข้างล่างก็จะกลายเป็น1 บวก
เป็นเศษส่วนของคน
25เท่ากับ
แค่ไม่เข้าใจว่ามันต้องเอามาบวกหรือลบกัน
ลบ14บวก 34i ส่วนด้วยนะครับทั้งหมดส่วนด้วย26ก็แบ่งนะครับจัดฟอร์ม เป็นลบ14ส่วน26บวกด้วย34ส่วน26นะครับ i ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำลบ7ส่วน13บวกกับ
2กับ3 บวกกันก็จะได้6
17i ส่วน13นะครับเป็นคำตอบสุดท้าย โอเค นะครับเฉลยนะครับอันนี้หน้าที่25นะครับ
เอาไปเถอะ
ตอนแรกหน้า24หน้า24 25ที่สั่งเป็นการบ้านเนาะให้นักเรียนลองดูนะครับ